สนับสนุนโดย คอมมี่ ผู้นำด้าน power bank แบตเตอรี่มือถือ และแบตเตอรี่กล้อง
เก่งควิดรายงานตัวค่ะ วันนี้เราจะหยิบประเด็นฮอตมาถกยกคู่ gadget มาเทียบในรายการ The Battle ช่วง Battle Update อเล็กซ์ ตามอสเจ้าหน้าที่ระดับสูงหัวหน้าฝ่ายความปลอดภัยของข้อมูลบริษัท Facebook โพสต์ข้อความลงในบล็อกของตัวเองเผยว่า Facebook กำลังเดินหน้ายกเครื่องระดับมาตรการป้องกันความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานนะคะ โดยจะแจ้งเตือนหากมีการแฮ็กข้อมูลหรือว่าโจมตีจากหน่วยงานภาครัฐ โดยการตรวจสอบจะส่งคำแจ้งเตือนไปยังบัญชีของผู้ใช้ พร้อมข้อความว่ากรุณาป้องกันบัญชีของคุณเดี๋ยวนี้ เพราะทาง Facebook เชื่อว่าบัญชี Facebook ของคุณและบัญชีออนไลน์อื่นๆของคุณอาจตกเป็นเป้าโจมตีจากแฮกเกอร์ที่ได้รับการสนับสนุนโดยรัฐบาล ซึ่งระบบแจ้งเตือนนี้นะคะก็เกิดจากการที่ Facebook เห็นว่าการแฮ็กข้อมูลจากองค์กร หรือว่าหน่วยงานภาครัฐมีแนวโน้มที่จะก้าวล้ำแล้วก็อันตรายกว่าแฮกเกอร์แบบอื่นๆนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวของเรื่อง อีบุ๊กนะคะ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้จะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ค่ะ ช่วงปี สอง ปีก่อนหน้านี้ผู้บริการ อีบุ๊กกำลังเป็นที่น่าจับตามองนะคะ และนั่นก็ทำให้พวกเครื่องอ่าน อีบุ๊กอย่าง Kindle จาก Amazon เป็นที่แพร่หลายกันไปด้วยค่ะ ร้านหนังสือในหลาย ๆ ที่ของอังกฤษก็ประกาศวางขาย Kindle แต่ดูเหมือนล่าสุดจะไม่ค่อย work เพราะว่ายอดขายไม่กระเตื้อง จนบรรดาร้านหนังสือออกมาบอกว่าจะขอเคลียร์ของออกแล้วหาหนังสือใหม่มาลงแทนดีกว่า แต่ทั้งนี้ทางผู้แทนของ Amazon ก็ออกมายืนยันนะคะว่ากระแสแล้วก็ยอดขายของเครื่องตระกูล Kindle กำลังเติบโตขึ้นอย่างน่าพอใจ พร้อมกันนี้ทางค่ายก็ยังได้ขยายช่องทางการจัดจำหน่ายให้มากขึ้น เพื่อให้ครอบคลุมกับลูกค้าทั่วประเทศด้วยค่ะ แต่เรื่องนี้ก็ดันไปขัดแย้งกับนักวิเคราะห์แล้วก็สถิติจากหลาย ๆ ค่ายที่บอกว่าเครื่องอ่าน อีบุ๊กเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่มาไวไปไวที่สุด แถมช่วง ห้า เดือนแรกของปีนี้ยอดขาย อีบุ๊กเองก็ตกลงไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สวนทางกับยอดขายหนังสือรูปเล่มที่เพิ่มขึ้นถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนด้วยค่ะ ร่วมบริจาคมือถือเครื่องเก่าเพื่อใช้เป็นผู้ดูแลป่าอเมซอนง่าย ๆ ค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ว่าใครๆก็มีสมาร์ทโฟนนะคะ แถมในยุคทุนนิยมแบบนี้ ยิ่งทำให้เราเปลี่ยนมือถือกันถี่มากขึ้น เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้จนพังคามือไปเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะค่ะ ทีนี้ก็เป็นปัญหาว่าเครื่องเก่าเนี่ยต้องหาที่ลงไม่อย่างนั้นเครื่องใหม่ก็จะเข้ามาไม่ได้ หลายๆคนไม่รู้จะทำยังไงก็โยนทิ้งเป็นการสร้างขยะสร้างมลพิษให้กับโลกนะคะ แต่จากนี้จะมีข่าวดีว่าเราไม่ต้องทิ้งมือถือแล้ว เพราะสามารถเอาไปบริจาคให้กับหน่วยงานที่คอยดูแลรักษาพื้นป่าดิบชื้นและป่าฝนอย่าง Rainforest Connection ได้ค่ะ โดยพวกเขาจะเอามือถือไปใส่ซองติดตามต้นไม้ในป่าอเมซอน แล้วก็จะชาร์จกับแผงโซลาร์เซลล์ พร้อมกับติดตั้งแอปพลิเคชันสำหรับเปิดใช้ไมโครโฟนของมือถือ เพื่อทำการบันทึกเสียงในป่าบริเวณที่ถูกตั้งไว้ ก่อนจะส่งข้อมูลดังกล่าวนะคะ กลับมาผ่านอินเทอร์เน็ต ให้กับศูนย์ของหน่วยงานเพื่อคอยฟังว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นในป่าหรือเปล่า อย่างเช่นพวกเสียงของเลื่อยไฟฟ้าหรือว่าเสียงปืน หากเจอความผิดปกติเหล่านี้เจ้าหน้าที่ก็จะสามารถเข้าไปในพื้นที่ได้อย่างทันท่วงทีค่ะ งานนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาเพื่อบริจาคมือถือเก่ากันได้ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอฟ ซี เอ็กซ์ ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ อัปเดตข่าวไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้า Hot Battle จะกลับมาคุยกันค่ะว่า ระหว่างอีบุ๊กกับหนังสือที่เป็นรูปเล่ม อันไหนคือทางเลือกของนักอ่าน